ค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาแสดงหน้าจอให้นักเรียนดูนะคะว่าเวลาเราเข้าไปในเกม Vonder go แล้ว หน้าตาเป็นยังไง คือบางคนใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการที่จะประชุม เอ่อ เรียนออนไลน์ แล้วก็จะเล่นเกมไปด้วย ก็จะเห็นแค่หน้าจอที่เป็น เอ่อ รูปคำถามใช่ไหมคะ จะไม่เห็นหน้าจอที่แสดงว่าเกมของเราเนี่ยมัน มันถูกดำเนินไปยังไง หน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่ที่ครูแชร์ แชร์ stream ออกมาไว้ว่าเวลานักเรียนเข้ามาในห้องแล้วมีใครบ้าง พอเข้ามาครบทุกคนแล้วนะคะในหน้านี้ ก็คือถ้าจะเริ่มเล่นเกมนะคะ อ่า มาแล้ว ก็จะโชว์หัวข้อที่เราจะเล่นกัน แล้วก็จะแสดงคำถามให้นักเรียนเลือกคำตอบแบบนี้นะคะ พอตอบแล้วก็จะมีเฉลยขึ้นให้ดูด้วย ถ้าใน stream นะคะ แต่ในหน้าจอโทรศัพท์นักเรียนเนี่ยก็จะไม่เห็น จะเห็นแค่คำ คำตอบว่าถูกหรือผิดแค่นั้นเอง ถ้าแบ่งเป็นสองจอดูได้ก็ ก็จะเห็นหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีการ ถ้าตอบคำถามผิด คะแนนก็จะไม่ขึ้น ถ้าตอบถูกคะแนนก็จะขึ้น แล้วก็มันจะแรงลำดับให้เองนะคะ แล้วก็มีการต่อสู้ยังไงระหว่างนักตัวละครที่นักเรียนเลือกมานะคะ ที่สร้างขึ้นกับตัวละครในเกมนะคะ เราจะต้องฝ่าด่านเจ้าตัวร้ายนี้โดยการที่ตอบคำถามให้ถูก แล้วก็จะมีพลังปล่อยออกมา แบบนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆที่ทดลองเอาเกมตัวนี้มาให้นักเรียนได้ลองเล่นดูก่อน แต่ว่ามันจะสนุกก็ต่อเมื่อนักเรียนได้เห็นว่าในหน้า stream เนี่ยมันมีการต่อสู้กันยังไง เสียดายที่นักเรียนดูได้แค่หน้าจอเดียวพอจบเกมมันก็จะขึ้นแรงค์ว่าใครได้อันดับที่เท่าไหร่นะคะ จะเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม แรงขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ในรอบนี้นะคะก็ครูก็ปรับแก้เวลาให้ อ่านคำถามได้ยาวขึ้น จาก สิบห้า วินาทีก็กลายเป็น สามสิบ วินาทีต่อข้อนะคะ แต่ในในห้องในห้องเกมนะคะ ก็จะโชว์ผู้เล่นขึ้นมาอย่างนี้ตัวละครที่นักเรียนสร้างขึ้นมา แต่ว่าเสียดายรอบนี้ครูลืมบันทึกเสียงไว้นะคะ บันทึกแค่หน้าจอ คอมพิวเตอร์ไว้ แต่ว่าไม่ได้อัดเสียงไว้ด้วย เสียงกับ ภาพถ้าสัมพันธ์กันมันก็จะทำให้เกมนั้นสนุกเนี่ยถ้าเราเห็นหน้า stream อย่างเงี้ยเวลาเราเล่นเราก็จะรู้สึกสนุกสนาน แล้วก็ได้ความรู้ด้วย ทบทวนความรู้จากที่เรา เรียนมาทั้งหมดทั้งชั่วโมง ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ มีการต่อสู้ โดยการที่ต้องตอบคำถามให้ถูก ถ้าตอบถูก ตัวละครก็จะมีพลังในการต่อสู้กับ ตัวร้ายในเกมนะคะ ถ้าเกมใกล้จะคำถามใกล้จะถึงข้อสุดท้ายก็จะมี หัวหน้า ตัวละคร ที่เป็นศัตรูออกมา ถ้าท้ายๆเราสามารถตอบถูกกันได้เยอะๆ เจ้าตัวละครตัวนี้ก็จะแพ้นะคะ อ่า นักเรียนทุกคนจะต้องตอบคำถามให้ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจากคำถามทั้งหมดที่มีนะคะ ก็จะนำไปสู่ บทสรุป